ค่ะ จะมาสอนการใช้ Styles ในการตกแต่งภาพ อันดับแรกนะคะ เปิดไฟล์ภาพที่ต้องการ คลิกไฟล์ Open เลือกภาพที่ต้องการ จากนั้นคลิกที่รูปภาพ เปลี่ยนชื่อ จะมี New Layer ขึ้นมาให้เราเปลี่ยนชื่อ แล้วกดโอเค เปิดที่ Windows เลือก Styles ขึ้นมา จะมีหน้าต่าง Styles ขึ้นมานะคะ และเราทำการเลือก Styles ที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็น Styles แบบต่างๆก็จะได้ Styles ที่ต้องการค่ะ